เรามาขับรถขาลงจากดอยผาตั้งนะคะ มากับมิสเตอร์ฮอสเฟียนะคะ แต่ว่าเสียงมีหน่อยไปได้ยินเสียงเจ้าของนะคะเริ่มโหเออกำลังเกินน้ำลายตามเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ยินเสียงเจ้าของคือไม่ได้ยินเสียงตัวเก่า คือตัวเอง
ตัวเอง
ตัวเองคือ
เจ้าของ
เนี่ยเสียงอะไรดัง
อ่ามันเบรกแน่ๆเลย
ผมไม่ได้เบรกมันดังเอง อ่ะลองไม่เบรกเลยนะ เข้าศูนย์เนี่ย
ดูว่ามันจะดังหรือเปล่า
อาจจะเข้าศูนย์พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละ
น่ะ
เนี่ย อ่าไม่เบรกแล้วใช่ไหม ยิงไปเบรก หรือเบรกค้างอะไรอย่างงี้นะ นี่ไม่เบรกนะ
เมื่อวานลงเด่นลงทุนซื้อซิมเข้าโทรศัพท์เมมซื้อเมมเข้าบริษัทเข้าเข้า โทรศัพท์เลยกะแบบเออ
memory card เรียบร้อย
อัพเลยฮะ
เสื้อก็ลงทุนซื้อใหม่พันห้า
ผมแบกเสื้อ
พี่น้อยเดี๋ยวผมไปหาเสื้อตัวละสองร้อยห้าสิบก่อนนะ
กันหนาว
เบรกนะเบรก
มาจากกรุงเทพแม่น้อยบอกโอ้ยไม่หนาวหรอก
ขออนุญาตลองลองเบรก
<laughs> เจอขึ้นดอยเข้าไป นี่มันดังอะไร
นะ ไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยมันเสียงเหมือนกับว่า คล้ายๆกับอะไรมันค้างสักอย่างหนึ่ง
เบรกมือป่ะครับ
เบรกมือก็ไม่ค้าง เวลาแตะเบรกนิดๆอาจจะ อาจจะเบรกค้างเลย
นี่ บรรยากาศ ดูไปเลยนะคะรถเราก็จะโยก
นะพี่ได้ยินใช่ไหม
ครับ เบรกข้างหลังเบรกล้อหลังนะ
โอ้วิวสวย สวยนะคะสวยนะคะ วิวงามเด้อค่ะเด้อ
เฉพาะลงเขาอย่างเดียวเป็น
โอ้โกโปรยังทำงานอยู่นะ
ทำค่ะ โอ้นี่วางยังไงมันก็เห็นครึ่งวงกลมอยู่แล้วพี่
มันกว้างใช่ไหมเลนไว
มันจะเห็นหน้าจอตอนเราเริ่มเปิดกล้องใช่ไหมแต่หน้าจอด้านหลังมันจะดับไปแต่การทำงานมันยังเหมือนเดิมเพราะไฟยังกระพริบอยู่ ลุงต่อจัดการซื้อ GoPro อีกตัวเลย
ยังไม่มีทุนครับไม่ใหญ่ รอก่อน
เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟนะร้านต่อไปนะ
อยากเก็บอยากเก็บตังค์ไปเที่ยวเหมือนพี่เตอร์ออสเซีย
ร้านต่อไปผมขออนุญาตเลี้ยงกาแฟนะ
ไม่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 แค่ขับรถให้นั่งก็โอแล้ว
นั่นบอกก่อนไง
ไม่ให้ค่ะ เราจะไม่ยอม คลิปนี้ลุงเด่นก็จะพลาดโอกาสจะคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยกับเรื่องคลิปกาแฟอีกแล้ว แต่ข้างๆมันสวยจริงๆเนาะ
เออลุงเด่นไม่กินกาแฟ
ลุงเด่นก็คนเมื่อคืนไง
เอาลุงเด่นไม่มา
นี่ลุงต่อ
ตอนนี้น่าจะมา
คิดว่านะ
เพราะตอนนี้ก็จับ partner กันอยู่สี่คน
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมารอชมร้านกาแฟมิสเตอร์ฮอสเซียกันเราพาไปพา พาเข้าไปนะคะเสียงไม่น้อยก็เริ่มไปทางวัดป่าแล้วนะคะ
ก็แม่ใหญ่น้อยก็พยายามวิ่งนะครับ
ตอนนี้
เรื่อย จาก